ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สนามรบต้องการอาวุธที่ช่วยเพิ่มศักยภาพให้ทหารราบได้มากกว่าปืนไรเฟิลเพียงอย่างเดียว วิศวกรสหรัฐจึงพัฒนาเครื่องยิงลูกระเบิดที่สามารถติดตั้งใต้ลำกล้องได้อย่างพอดี นั่นก็คือ M สองศูนย์สาม อุปกรณ์นี้ทำให้เหล่าทหารสามารถยิงลูกระเบิดได้ไกล พร้อมทั้งเลือกใช้กระสุนได้หลายแบบ โดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธหนักเพิ่มเติม ทำให้หน่วยรบสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว แต่ยังมีอำนาจการยิงในทุกสถานการณ์ จากสงครามเวียดนามไปจนถึงปฏิบัติการสมัยใหม่ M203 มันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดที่เชื่อถือได้ และยังคงถูกใช้งานในหลายกองทัพทั่วโลก วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานเครื่องยิงลูกระเบิด M สองศูนย์สาม ที่จะเข้ามาเปลี่ยนบทบาทของทหารราบไปตลอดกาล
As well as their uh, ranges and how effective they are.
ย้อนเวลากลับไปในช่วงปลายยุค ห้าสิบ ถึงต้นยุค หกสิบ สนามรบเริ่มซับซ้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว หน่วยทหารราบสหรัฐในสงครามเย็นต้องเผชิญกับภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยที่กำบัง ไม่ว่าจะเป็นป่าทึบ บ้านเรือน และแนวสนามเพลาะ ซึ่งทำให้ปืนไรเฟิลยิงตรงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ ศัตรูของพวกเขามักซ่อนตัวอยู่ใน dead space หรือมุมอับที่กระสุนวิถีแบนเข้าถึงไม่ได้ การขอสนับสนุนจากปืนใหญ่หรือปืนครกแม้จะแรง แต่ก็ต้องผ่านการคำนวณและการสื่อสารหลายชั้นช้ากว่าที่สถานการณ์รบจะยอมให้รอ กองทัพสหรัฐจึงต้องการอาวุธใหม่ที่จะพกพาไปกับทหารหนึ่งนาย ยิงได้ทันที และโจมตีเป้าหมายหลังที่กำบังได้ จึงนำไปสู่แนวคิด เครื่องยิงลูกระเบิดให้วิถีโค้งพอจะข้ามสิ่งกีดขวาง แต่ต้องมีน้ำหนักเบา แรงถีบต่ำ และใช้งานง่ายพอที่จะติดประจำตัวทหารราบ โดยที่ไม่เพิ่มภาระ ในช่วงเวลานั้นมีการใช้งานปืนยิงลูกระเบิดแบบเดียว อย่าง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่บ้าง มันพิสูจน์ว่าลูกระเบิดขนาดเล็กในระดับหมู่รบมีคุณค่าจริง แต่ปัญหาหลักคือทหารต้องถืออาวุธนั้นจึงจะเสียความสามารถในการยิงปืนไรเฟิลในระยะประชิด เมื่อการปะทะเกิดขึ้นกระทันหัน ผู้ยิงลูกระเบิดจะไม่สามารถตอบโต้ด้วยกระสุนไรเฟิลได้ทันที ต้องพึ่งเพื่อนคุ้มกัน ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเร็วของสนามรบ Vietnam ที่กำลังขยายตัว บทเรียนเหล่านี้ทำให้กองทัพมองหาคำตอบใหม่ในโครงการ Special Purpose Individual Weapon หรือ เอส พี ไอ ดับเบิลยู เป้าหมายพวกเขานั้นชัดเจน ทหารหนึ่งคนต้องมีทั้งปืนไรเฟิลและเครื่องยิงลูกระเบิดในระบบเดียวกัน จึงต้องสลับโหมดได้ทันที โดยที่ไม่วางปืนหลักลง และไม่เพิ่มน้ำหนักจนเกินกำลัง แรงกดดันจากสนามรบ Vietnam ในช่วงต้นยุค หกสิบ ยิ่งผลักดันให้ความคิดนี้เป็นจริงเร็วขึ้น การซุ่มยิงในป่า การต่อสู้ในหมู่บ้าน และการเคลื่อนที่เร็วของศัตรูทำให้ทุกวินาทีมีค่า ทหารราบต้องมีอาวุธยิงโค้งได้ในจังหวะเดียวกับที่ยังคงประคองปืนไรเฟิลอยู่กับตัว นี่คือฉากหลังที่ปูทางให้เกิด M สองศูนย์สาม เครื่องยิงลูกระเบิดที่ติดตั้งใต้ลำกล้องปืนประจำการได้แนบเนียน ยิงได้ทันที โดยไม่เสียความสามารถของปืนหลัก และตอบโจทย์การยิงสนับสนุนที่หน่วยรบต้องการอย่างแท้จริง เมื่อกองทัพสหรัฐกำหนดชัดเจนว่าพวกเขาต้องการอาวุธอะไร การบ้านที่สำคัญคืออาวุธนี้ต้องยิงกระสุนลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรได้ เหมือนกับ M เจ็ดสิบเก้า แต่ไม่เพิ่มภาระการใช้งานแม้แต่น้อย ต้นแบบแรกๆ ยกตัวอย่างเช่นโค เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งสี่แปด แสดงให้เห็นว่าแนวทางโมดูลใต้ลำกล้องมันใช้งานได้จริง แต่ก็เผยข้อบกพร่องในหลายด้าน กลไกไกยาวและซับซ้อน เสี่ยงติด หรือเกี่ยวสิ่งของในสนามรบ การถอดบำรุงรักษายุ่งยาก และมีปัญหาด้านความทนทาน เมื่อใช้ในสภาพสมรภูมิจริงโดยข้อจำกัดเหล่านี้ทำให้กองทัพต้องกลับมาปรับแนวคิดใหม่ เน้นไปที่ความเรียบง่าย แข็งแรง และความปลอดภัยเป็นหลัก ผลลัพธ์คือการออกแบบที่ต่อมากลายเป็น M สองศูนย์สาม grenade launcher ซึ่งยึดเอาจุดเด่นของ M เจ็ดสิบเก้า ไว้อย่างครบถ้วน โดยเฉพาะการใช้กระสุนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ระบบแรงดันสูงต่ำที่ช่วยลดแรงถีบ และปรับโครงสร้างให้ติดตั้งใต้ลำกล้อง M สิบหก ได้อย่างแนบสนิท โครงสร้างหลักเป็นแบบ single shot เปิดลำเลื่อนหน้าเพื่อบรรจุและคายปลอกกลไกของเครื่องยิงอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของซองกระสุนปืนไรเฟิลทำให้ทหารยังคงสามารถจับซองปืนเป็นด้ามได้ตามปกติ และสลับนิ้วไปกดไกเครื่องยิงได้ทันที โดยที่ไม่เสียท่ายิงปืนหลัก ประเด็นสำคัญคือระบบการเล็ง เพราะวิถีลูกระเบิดนั้นมีความโค้งกว่ากระสุนไรเฟิลมาก M สองศูนย์สาม จึงมาพร้อมกับศูนย์เล็งเฉพาะ เช่น leaf sight ที่พับเก็บได้ หรือตัว quadrant sight ติดตั้งด้านบน เพื่อให้ทหารกะมุมเงยและระยะได้แม่นยำขึ้น โดยไม่รบกวนการใช้ศูนย์เล็งหลักของปืนการออกแบบทั้งหมดมุ่งให้ผู้ยิงสลับจากกระสุนไรเฟิลไปสู่ลูกระเบิดได้ในเสี้ยววินาที และกลับมาเป็นปืนไรเฟิลทันทีเมื่อสถานการณ์ต้องการ ในเวลาต่อมาเมื่อการทดสอบภาคสนามยืนยันว่าแนวทางใหม่นี้มันทนทานใช้งานง่ายและไม่เพิ่มภาระให้ทหารราบกองทัพสหรัฐก็เดินหน้าสู่ขั้นตอนการผลิตจริงในช่วงปลายยุค หกสิบ และเตรียมนำเข้าสู่การประจำการจริงซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้ M สองศูนย์สาม กลายเป็นอาวุธคู่ใจของทหารราบในยุคสงครามเวียดนามและหลังจากนั้น กองทัพสหรัฐประจำการมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และเริ่มแจกจ่ายสู่หน่วยรบในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ช่วงเวลานั้นตรงกับปลายสงครามเวียดนามพอดีทำให้ M สองศูนย์สาม ได้พิสูจน์ตัวเองบนสมรภูมิจริงตั้งแต่แรกเริ่มในเชิงรุก M สองศูนย์สาม มันยิงลูกระเบิดที่มีรัศมีสังหารประมาณ ห้า เมตร รอบจุดระเบิด และรัศมีอันตรายจากสะเก็ดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ซึ่งเป็นระยะที่สะเก็ดและแรงระเบิดยังสร้างอาการบาดเจ็บร้ายแรงได้ หลังจากที่มันพิสูจน์ตัวเองในสนามรบ M สองศูนย์สาม ก็ได้รับการบันทึกเป็นมาตรฐานใหม่ของอาวุธสนับสนุนในระดับหมู่รบ และจุดเด่นสำคัญอีกด้านคือรายละเอียดในเชิงวิศวกรรมที่ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวและการใช้งานจริง ตัวเครื่องยิง M สองศูนย์สาม มีน้ำหนักเพียงประมาณ สาม ปอนด์หรือราว หนึ่งจุดสามหก กิโลกรัม เมื่อไม่บรรจุกระสุนจึงไม่ถ่วงน้ำหนักรวมของปืนหลักมากเกินไป ความยาวของมันแตกต่างตามรุ่น M สองศูนย์สาม หรือ M สองศูนย์สาม เอ สอง ยาว สิบห้า นิ้ว หรือ สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ส่วนรุ่นที่กระทัดรัดกว่าอย่าง เอ หนึ่ง ยาวเพียง สิบสอง นิ้ว หรือ สามร้อยห้า มิลลิเมตร ความยาวลำกล้องก็สอดคล้องกับรุ่นมาตรฐาน สิบสอง นิ้ว และรุ่นสั้น เก้า นิ้ว ทำให้สามารถติดตั้งได้ทั้ง M สิบหก และ เอ็ม สี่ หรือแม้แต่ปืนตระกูล ซี เจ็ด ของแคนาดาได้อย่างยืดหยุ่น โดยไม่เสียสมดุลการถือยิง กระสุนที่ใช้คือ สี่สิบคูณสี่สิบหก มิลลิเมตร หรือ เอส อาร์ ซึ่งเป็นกระสุนแรงดันต่ำที่พัฒนาต่อยอดมาจากยุค เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เพื่อลดแรงถีบให้ควบคุมง่าย กลไกทำงานแบบ single shot ซึ่งแม้จะเป็นการยิงทีละนัด แต่ทหารที่ได้รับการฝึกสามารถทำอัตรายิง ห้าถึงเจ็ด นัดต่อนาทีแบบเล็งเป้า และเร่งได้ถึง สิบห้าถึงสิบเจ็ด นัดต่อนาทีสำหรับการกดดันพื้นที่ เมื่อยิงกระสุนที่พุ่งออกจากปากลำกล้อง มันจะมีความเร็วราว สองร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาที ให้วิถีโค้งในระยะที่ต้องการ จุดหวังผลตามคู่มือคือราว สามร้อยห้าสิบ เมตรสำหรับเป้าพื้นที่ระดับหมู่ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรสำหรับเป้าจุดยางยานยนต์หรืออาวุธ ขณะที่ระยะยิงไกลสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมตร หลังจากพิสูจน์ตัวเองในเวียดนามอย่างเต็มที่ M สองศูนย์สาม ได้กลายเป็นอาวุธมาตรฐานของทหารราบสหรัฐและเหล่าพันธมิตรทั่วโลก ตลอดช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การเข้าประจำการของ M สองศูนย์สาม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กองทัพบก เหล่าทัพอื่นของสหรัฐ ยานนาวิกโยธิน กองทัพอากาศ และแม้แต่หน่วยยามฝั่งก็รับไปใช้งาน ผลลัพธ์คือภายในเวลาไม่กี่ปี M สองศูนย์สาม ได้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการสนับสนุนการยิงในระดับหมู่รบมันไม่เพียงแต่เข้ามาแทนที่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แต่ยังพิสูจน์ว่าแนวคิดของปืนไรเฟิลบวกเครื่องยิงลูกระเบิดในกระบอกเดียว มันเป็นคำตอบที่ลงตัวแล้วสำหรับการรบในยุคใหม่ และได้กลายเป็นแบบอย่างให้หลายประเทศนำไปพัฒนาเครื่องยิงลูกระเบิดของตนเองต่อไป โรงงานผู้ผลิตในสหรัฐและต่างประเทศได้รับอนุญาตให้ผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการทางการใช้งานจริง และการส่งออกประเทศพันธมิตรในยุโรป เอเชีย และตะวันออกกลาง ความนิยมนี้เกิดมาจากการออกแบบที่เรียบง่ายทนทาน และซ่อมบำรุงได้ในสนามรบ โดยใช้เครื่องมือพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่นกองทัพแคนาดาใช้กับ ซี เจ็ด เวอร์ชันของ M สิบหก ส่วนกองทัพอังกฤษเลือกติดตั้งกับปืนตระกูล แอล แปดสิบห้า และหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นกองทัพไทยเองก็มีประจำการในหน่วยรบพิเศษ และทหารราบเช่นกัน โดยความสำเร็จของ M สองศูนย์สาม มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวปืน แต่ยังขยายไปสู่กระสุนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ที่ถูกพัฒนาออกมาหลากหลายแบบ เพื่อตอบสนองภารกิจแทบทุกสถานการณ์ เริ่มจาก เอ็ม สี่ศูนย์หก ระเบิดแรงสูงสำหรับโจมตีเป้าหมายบุคคล หรือทำลายที่มั่นเบา ต่อด้วย เอ็ม สี่สามสาม HEDP กระสุนซึ่งรวมคุณสมบัติทั้งการทำลายกำลังคน และเจาะเกราะบางของยานเบาได้ในลูกเดียว นอกจากนี้ยังมีกระสุนสำหรับการส่องสว่างกลางคืน อย่าง เอ็ม ห้าแปดสาม เอ หนึ่ง Star Parachute ที่ปล่อยแสงสว่างพร้อมร่มชูชีพ ให้แสงสว่างราว สี่สิบ วินาที และ เอ็ม ห้าแปดห้า White Star Cluster ที่ออกแบบเป็นดวงไฟหลายดวง ให้สัญญาณได้กว้างและสั้นกว่า นอกจากนี้ยังมีกระสุนที่สร้างขึ้นเพื่อทำเครื่องหมายตำแหน่ง หรือประสานงานกับหน่วยบิน ยกตัวอย่างเช่น เอ็ม หนึ่งเจ็ดสาม Ground Marker ที่ยิงขึ้นแล้วปล่อยควันสีชัดเจน ให้เห็นจากระยะไกล ในด้านการฝึกมี เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่ง Practice Round สีน้ำเงิน ที่ให้รอยกระแทกสีส้มเหลืองบนพื้น โดยไม่เป็นอันตรายร้ายแรงสำหรับภารกิจควบคุมฝูงชน หรือปฏิบัติการในเมือง สามารถที่จะใช้กระสุน เอ็ม หกห้าหนึ่ง CS Gas ซึ่งจะปล่อยควันแก๊สน้ำตาเมื่อกระทบเป้า และในสถานการณ์ที่ต้องสู้ในระยะประชิด หรือพื้นที่พุ่มไม้หนา ยังมี เอ็ม ห้าเจ็ดหก Buckshot บรรจุเม็ดโลหะ ยี่สิบ เม็ด กระจายออกมาเหมือนกับลูกซอง เพิ่มอานุภาพหยุดยั้งในระยะสั้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความหลากหลายของกระสุนเหล่านี้ทำให้ M สองศูนย์สาม ไม่ใช่แค่เครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้องธรรมดา แต่เป็นระบบอาวุธที่ปรับตัวได้สูงตั้งแต่การสู้รบเต็มรูปแบบในสนามรบ ไปจนถึงปฏิบัติการรักษาความสงบ หรือการฝึกซ้อมภายในหน่วยรบ อย่างไรก็ตาม แม้การออกแบบเดิมของ M สองศูนย์สาม มันจะถูกติดตั้งใต้ลำกล้องของ M สิบหก หรือ M สี่ เป็นหลัก แต่ต่อมาได้มีการพัฒนารุ่น Stand Alone ที่เพิ่มพานท้ายและด้ามจับ ให้สามารถใช้เป็นปืนลูกระเบิดเดี่ยวได้ รุ่นเหล่านี้ตอบโจทย์ในหน่วยที่ต้องการอิสระจากปืนไรเฟิลหลัก หรือภารกิจที่เน้นการยิงลูกระเบิดเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นการป้องกันพื้นที่ หรือภารกิจรักษาความสงบ ที่ไม่จำเป็นต้องมีปืนไรเฟิลที่พร้อมยิงตลอดเวลา ความนิยมอย่างกว้างขวางทำให้ M สองศูนย์สาม ถูกผลิต และถูกดัดแปลงออกมาหลากหลายเวอร์ชัน มีทั้งรุ่นลำกล้องยาวพิเศษสำหรับเพิ่มระยะหวังผล และรุ่นน้ำหนักเบาเพื่อการพกพาที่สบายขึ้น แต่ไม่ว่ารุ่นใดจะถูกพัฒนาขึ้น จุดร่วมที่ไม่เคยเปลี่ยน นั่นคือกลไกที่เรียบง่าย และเชื่อถือได้สูง คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ M สองศูนย์สาม ยังคงสถานะ เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดมาตรฐานของโลกตะวันตก มาอย่างยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ แม้ในช่วงปลายทศวรรษที่ สองพัน เป็นต้นมา กองทัพบกสหรัฐเริ่มนำ M สามสองศูนย์ เข้ามาแทนที่ M สองศูนย์สาม ที่เข้ามาแทนที่ด้วยคุณสมบัติศูนย์เล็งกลางวันและกลางคืน ระบบยิง double action และช่องบรรจุกระสุนด้านข้างที่รองรับกระสุนแบบยาวได้ดีกว่า แต่ M สองศูนย์สาม ก็ยังคงใช้งานอย่างแพร่หลายเหมือนเดิม จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการการยิงลูกระเบิดวิถีโค้งที่อยู่กับทหารราบคนเดียว สู่การกลายเป็นอาวุธมาตรฐานในกองทัพของนานาประเทศ M สองศูนย์สาม จึงไม่ใช่แค่เครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้องธรรมดา แต่มันคือมรดกทางทหารที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาเชิงยุทธวิธีของยุคสงครามเย็น ซึ่ง M สองศูนย์สาม ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อการออกแบบอาวุธสมัยใหม่ มาจนถึงทุกวันนี้
Standing point. Right there.
ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง วอร์โซน ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
All right, reload. Good.